สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อ่าชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เรานะครับจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่ อ่าจะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด อ่าแปดตัวแปดรหัสนะครับ โอเคครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับให้มีแค่ศูนย์บาทพอนะครับ โอเคครับเราไปดูนะครับอ่าโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับให้เพื่อนกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวน หนึ่งเมกนะครับไม่อั้นใช้งานได้เจ็ดวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวที่สองนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามแปดสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิก ใช้งานได้สามสิบวันหนึ่งเดือนนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามแปดสี่เหลี่ยม ตัวถัดไปนะครับตัวที่สามนะครับดอกจันเก้าสามห้าดอกจัน สามหกสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสิบจิกใช้งานได้สามสิบวันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันสามหกสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับตัวที่สี่นะครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเก้าห้าสี่สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวัน ดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเก้าเก้าห้าสี่สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับตัวที่ห้านะครับให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้สามสิบวัน ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยม ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนห้าจิกใช้งานได้ สามสิบ วัน ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามศูนย์สี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนสองจิกใช้งานได้ สามสิบ วันนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ต่อไปนะครับ ตัวที่แปดนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน็ตจำนวนหนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสองสี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ทั้งหมด แปด ตัวที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีสักตัวที่เราสามารถสมัครได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองทำการสมัครกันดูให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมด แปด ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้สวัสดีครับ